สวัสดีครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม มาครับ วันนี้ก็จะมาทำการแพ็คไข่หอยเชอรี่สีทองและทองสนิมส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ทักมาที่ฟาร์มเพจฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า นะครับผม วันนี้ก็จะมีคิวของพี่ชายใจดีนะครับ สั่งหอยมา สิบ ชุดนะครับ ก็ทางฟาร์มจะจัดแถมให้หนึ่งชุดนะครับ แต่ว่าทยอยส่งนะครับผม เพราะว่าหอยก็จะออกมา สามสี่ วันก็จะเก็บได้ประมาณ ห้าหก ชุดนะครับ ไม่ค่อยเยอะนะครับผมช่วงนี้ครับ นี่ครับผม ร้านบุ๋มเบเกอรี่นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่หนึ่งนะครับ ตำบลดอนย่านางนะครับ อำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬครับผม นี่นะครับ จัดให้สามชุดก่อนนะครับ ชุดละหนึ่งขีดครับผม แล้วก็นี่นะครับ นี่ก็คุณสุภาลัยนะครับ ลาวันนะครับผม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่ก็ติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม นี่ก็จะจัดส่งตามออเดอร์นะครับ วันนี้ก็จะออกทั้งหมดอยู่ประมาณ หกเจ็ด ชุดนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นเชอรี่สีทองนะครับ จะเป็นเชอรี่สีทอง แต่นี่ก็คุณสุภาลัยนะครับผม ได้สั่งมาว่าทองคะสนิมนะครับ จัดให้แล้วนะครับผม จัดให้แล้วก็แพ็คไข่ด้วยบับเบิ้ลอย่างดีนะครับผม ในกล่องก็จะมีกันกระแทกนะครับ นี่นะครับผม ก็อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มอยากเลี้ยงนะครับ นี่นะครับผมมั่นใจนะครับ ทองแท้นะครับ นี่นะครับ ฝักออกก็จะเป็นเนื้อทองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงนะครับขึ้นอยู่ตามสภาพน้ำด้วยนะครับผม เปลือกก็จะสีสดไม่สดก็ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับผมขยับตัวได้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปิดออกมาเจอแบบนี้คือเอาลงบ่อเลี้ยงได้เลยนะครับ เพราะว่าฟักไปในกล่องแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขยับตัวเลยครับ ดูกันชัดๆนะครับ รับประกันนะครับ เชอรี่สีทองแท้ๆนะครับ มาครับ ทำไมผมถึงอยากตั้งมาตรฐานให้ฟาร์มของผมนะครับ คืออยากให้ทุกท่านที่สั่งจองแล้วก็ซื้อไปคุ้มนะครับ ช้าหน่อยแต่ว่าส่งทุกคิวนะครับผม ขอบคุณทั้งที่ลูกค้าที่โอนเงินมาจ่ายสดแล้วก็ปลายทางด้วยนะครับ แต่ว่าปลายทางก็จะมีค่าบริการเก็บปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งก็บวกครั้งละ ห้าสิบ บาทนะครับ มาครับ เชอรี่สีทองนะครับ นี่ก็จะเป็นพวงละ ตีไปก็พวงละ ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองข้อมือนะครับ พวงละ ยี่สิบ นะครับ หนึ่งขีดได้เท่าไหร่นะครับ ตาชั่งก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ แข็งๆอยู่นะครับ แข็งๆอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพวง สองพวงนะครับ สามพวงนะครับ สี่พวง ห้าพวง หกพวง เจ็ดพวง แปดพวง เก้าพวง สิบพวง สิบเอ็ดพวง สิบสองพวงนะครับ สิบสามพวง สิบสี่พวง สิบห้าพวง สิบหกพวง สิบเจ็ดพวง สิบแปดพวง สิบเก้าพวงนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบพวง สามสิบลังพอดีนะครับผม คิดเอานะครับ ถ้าขายเป็นลังเป็นพวงก็ตกพวงละยี่สิบนะครับ แล้วก็ผมขายเป็นขีดขีดละสี่ร้อยนะครับ บวกค่าส่งห้าสิบนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าบริการเก็บปลายทางต่างหากนะครับ ก็อยากให้พี่น้องคิดเอานะครับ ถ้าซื้อเป็นลังแบบนี้นะครับ ลังละยี่สิบนะครับ ลังเล็กนะครับ สองข้อมือนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ยาวยาวกว่านี้รุ่นขนาดนี้นะครับ เป็นนิ้วก็ สามสิบถึงห้าสิบ นะครับ ถ้าแบ่งซื้อเป็นลัง ลังละยี่สิบครับ ตรงนี้มันตกไปประมาณ สามสิบ ลังนะครับ สามสิบ ลัง ก็เป็นเงิน หกร้อยแล้วครับ หกร้อย บาทนะครับ ถามว่าผม ผม ตั้งราคาขีดละ สี่ร้อย บาทเพื่อเป็นเกณฑ์กลางๆให้ลูกค้าทุกท่านว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ พิจารณาเอานะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นขีดแข็งๆอยู่นะครับผมที่ผมเกินๆให้นะครับ สามสิบลังลังละยี่สิบนะครับ ก็สิบ สิบลังนะครับ สิบลังก็สองร้อยนะครับ ยี่สิบลังก็สี่ร้อยนะครับ นี่ผม <laughs> ถ้าผมขายเป็นลังนี่ผมจะได้กำไรอีกสองร้อยเลยนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงอยากให้ อยากขายขีดขีดละสี่ร้อยบาท เพราะว่าอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ คุ้มแล้วก็ได้หอยไอ้ไข่หอยไปเยอะๆ แล้วก็ไปต่อยอดนะครับ เพิ่มเพิ่มไอ้ผลผลิตทุกท่านจะได้มีกำลังใจต่อยอดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมที่ผม ขายเป็นขีด ก็พิจารณาเอานะครับผมว่าระหว่างซื้อเป็นขีดขีดละสี่ร้อย ว่าแพงไปไหมครับ แล้วก็ถ้าซื้อเป็นลังนะครับ เป็นลังแบบนี้นะครับ ลังละยี่สิบถามว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะเริ่มแพ็คไข่ส่งตามออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะครับ รับประกันนะครับผมนี่ครับผมฟักออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าส่งไปถ้าแกะออกมาก็ เป็นฟักออกมาเป็นตัวแบบนี้รีบเอาลงน้ำได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าแกะออกมาแบบนี้คือท่านโชคดีแล้วครับ เห็นฟักออกมาเป็นตัวก็ ท่านก็ไม่ต้องฟักนะครับ แนะนำนะครับ การ ฟักไข่เชอรี่นะครับ มาครับผม เอาคลิปเดียวให้คุ้มเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฉีกกระดาษทิชชู่ออกมานะครับ ก็วางวางไข่ประมาณนี้นะครับ วางประมาณนี้นะครับ หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งลังนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในกล่องประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ไปไว้ในกล่องประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพับกระดาษนะครับ ก็ปิดไว้เลยนะครับ ใช้กล่องเบียร์นะครับ ก็จะหมดพอดีหนึ่งชุดหนึ่งขีดครับผม ก็ปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ปิด หาอะไรทับไว้ก็ได้ครับ ในอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเปิดดูนะครับ พอเขาฟักเขาก็จะเป็นเปียกๆนะครับ กระดาษทิชชู่ก็จะเปียกๆนะครับ พอ รังไหนฟักก็ อย่างนี้เลยนะครับผม ง่ายดีครับ เอาไปลงบ่อเลยครับ นี่ครับ เอาไปลงบ่อเลยนะครับ สาเหตุที่อยากให้เอากระดาษทิชชู่รองนะครับ เพราะจะได้ง่ายต่อการนำไปลงบ่อนะครับ ครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สั่งจัดจองให้ตามคิวตามออเดอร์นะครับ ช้าหน่อยแต่ว่าเคลียร์ให้ทุกคิวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาแล้วก็ มาอุดหนุนฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ อุบลราชธานีนะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงหอย ให้เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับผม แล้วผมก็อยากให้ทุกท่านคุ้มต่อการ ซื้อไข่หอยไปเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ ขายเป็นขีดนะครับ รู้อย่างนี้แล้วก็คุ้มไม่คุ้มเท่านั้นเองครับผม ถ้ารังเล็กก็ประมาณนี้ครับ ถ้ารังใหญ่ก็จะน้อยลงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสามสิบรังเสมอไปนะครับ บางรังก็ประมาณสองรังต่อกันก็มีนะครับ ถ้าขนาดนี้เขาก็จะแยกขายอยู่ห้าสิบบาทนะครับ ต่อรังนะครับผม นี่ก็พร้อมจะฟักแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาเข้าไปอบอยู่ในตู้อบของฟาร์มครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับผม ที่เหลือก็อีกประมาณหนึ่งชุดนะครับ นี่ก็เตรียม ติดเทปกาวนะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ร้านบุ๋มเบเกอรี่ด้วยนะครับผม สั่งหนักเลยครับสิบชุดนะครับ ทางฟาร์มก็มีน้ำใจแถมให้หนึ่งชุดนะครับ แต่ว่าจะทยอยส่งให้พี่เขานะครับ วันนี้จะจัดส่งไปก่อนสามชุดนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับนะ เข้าใจกันครับผม ทุกท่านที่สั่งก็อยากจะได้สินค้านะครับ แต่ก็จัดให้ตามคิวครับผม สำหรับวันนี้รีวิวเกษตรยุคใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ